เริ่มต้นประชาธิปไตยในสยามประเทศ แนวคิดเรื่องประชาธิปไตยในสยามนั้นมีมานานตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงมีการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ ในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด รัชกาลที่ห้า ได้มีการตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน มีอำนาจในการขัดขวางการทำงานของพระมหากษัตริย์ได้ นอกจากนี้ได้มีการค้นพบสำเนาการร่างรัฐธรรมนูญในสมัยของพระองค์ และได้มีเหตุการณ์รศร้อยสามข้าราชการและเจ้านายนำโดย พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้มีการเข้าชื่อกราบบังคมทูลในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เรื่องการขอรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศ ถึงแม้สุดท้ายจะไม่ได้มีการพระราชทานรัฐธรรมนูญให้ เนื่องจากรัชกาลที่ห้าทรงมีพระบรมราชาธิบายเกี่ยวกับการที่ประเทศไทยยังไม่พร้อมที่จะปกครองในระบอบรัฐสภา แต่พระองค์ก็ทรงยอมรับว่าการปกครองของประเทศต้องเปลี่ยนไปในอนาคต ดังนั้นการที่รัชกาลที่ห้ายังรักษาระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไว้ ก็เป็นเพื่อความเหมาะสมของสภาพสังคมและประโยชน์สูงสุดของประชาชนที่จะได้รับในขณะนั้น